สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการปรับตัวโฆษณาออนไลน์ยังไง ในช่วงยุค Covid-19 ยุคนี้นะคะ ผู้บริโภคหันมาซื้อออนไลน์กันมากขึ้น เกือบๆจะ 100% เลย เพราะว่าด้วยความที่ข้างหน้าบ้านปิดหมด หรือว่าออฟไลน์โดนปิดแค่ 80% เลยทำให้ยอดต่างๆ ไม่ว่าจะใน Shopee Lazada หรือ Marketplace ต่างๆพุ่งขึ้นสูงขึ้นกว่า 70% ยอด Delivery สั่งของโตขึ้นกว่า 140% แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่ว่าคนที่ไม่เคยสั่งออนไลน์มาก่อน ก็ต้องมาสั่งออนไลน์ค่ะ แล้วก็ไหนจะกระแสพวกเกี่ยวกับการทำ challenge ใน TikTok การเต้นหรือว่าการทำอาหารก็บูมขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย ทั้งนี้ในช่วงนี้นะคะ แพลตฟอร์มที่เติบโตขึ้นมากเลย ได้แก่ Instagram ค่ะ เติบโตขึ้น 24% Twitter เติบโตขึ้นกว่า 28% ค่ะ แล้วก็พวกระบบ Message ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Message หรือระบบ LINE เติบโตขึ้น 71% ส่วนในเรื่องของ TikTok เติบโตขึ้นมากกว่า 100% เลยค่ะ การเสพสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึง 200% หากคุณเป็น SME ที่ยังไม่เคยทำออนไลน์เลย ช่วงจังหวะนี้ล่ะค่ะ เป็นช่วงที่คุณต้องหันมาพึ่งออนไลน์แล้วแหละ ไม่ว่าคุณจะส่งพัสดุ ถ้าสมมติสินค้าคุณส่งพัสดุได้ Delivery ได้นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเริ่มมาเรียนรู้ หรือถ้าหากไม่ถนัดจริงๆหาที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำถึงการลงโฆษณาออนไลน์ยังไงในช่วงนี้ที่จะได้ผล อาจจะไม่ได้ลงเป็นโฆษณาก็ได้ ทำออนไลน์ยังไงให้คนรู้จักเห็นคุณมากขึ้น ช่วงนี้นะคะ ข้อ 1 คนอยู่บ้านประมาณ 60% ค่ะ เขาก็จะเริ่มหากิจกรรม บางทียอดสั่งซื้อ Lazada Shopee หรือว่าคนมาเคาะประตูบ้านเนี่ยแทบไม่ซ้ำเลยคนส่งของนะคะ ทีเนี้ยเราควรหาอะไรที่เป็นประโยชน์กับเขาในการอยู่บ้านหรือสินค้าที่เหมาะกับการอยู่บ้านมากขึ้นค่ะ หรือว่าหาเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโควิด อัปเดตยอดผู้ติดเชื้อ อัปเดตเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้แบรนด์คุณเนี่ยยังเป็นที่สนใจของลูกค้า การกระจายสินค้าไปยังที่ต่างๆให้มากขึ้น บางทีคุณอาจจะอยู่หน้าร้านออฟไลน์อย่างเดียว แต่ลองเริ่มเปิด Facebook Page เริ่มมี LINE Official เริ่มไปตาม Facebook กลุ่มต่างๆ ที่น่าจะมีแนวโน้มสนใจสินค้าของคุณ หรือว่าลองเริ่มศึกษา Marketplace เอาของไปลง Lazada Shopee พวกนี้เบื้องต้นคือมันลงฟรีอยู่แล้วแหละ แค่คุณ เอาสินค้ามีรูปราคาต่างๆไปลงก็สามารถขายได้แล้ว ช่วงนี้นะคะ อีกอย่างนึงก็คือทำไงให้ขายได้ เราต้องพยายามลดขั้นตอนการสั่งซื้อของลูกค้าให้มากที่สุด บางทีอะช่วงนี้บางทีลูกค้าอาจจะคิดเยอะ เก็บเงิน เราอาจจะต้องลดช่องทางการตัดสินใจของลูกค้า บางคนเขาเลยบอกว่าสิ่งแรกที่คนจะซื้อสินค้าคือด้วยอารมณ์ เราพยายามตัดสินใจเน้นโปรโมชั่นระยะสั้น เช่น ลดสิ่งนี้ภายในวันนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยให้ตัวการตัดสินใจง่ายขึ้น ลดขั้นตอนการชำระ อย่างเช่นพวก Lazada Shopee อย่างเงี้ย แทบจะแค่ 2-3 คลิกก็สั่งซื้อสินค้าได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าสมมุติสินค้าของคุณเนี่ยเป็น Delivery หรือเป็นอาหาร ช่วงเนี้ยก็จะมีเห็นดาราหลาย ๆ คนบล็อกเกอร์หรือว่ารีวิวต่างๆยูทูบเบอร์ยินดีที่จะโปรโมทสินค้าร้านค้าของคุณให้ฟรี เพียงแค่คุณส่งสินค้าไปให้เขารีวิวอะค่ะ ตัวเนี้ยอินฟลูเอนเซอร์เราก็จะเห็นว่ามันเป็นบุคคลที่มี power อย่างหนึ่ง อย่างน้อยเขามีคนติดตามหลักหมื่นหลักแสน ก็สามารถช่วยให้ตัวสินค้าของคุณอะกระจายได้เร็วโดยแทบจะไม่ต้องใช้เงินเลย และที่สำคัญที่สุดค่ะ เราต้องติดตามสถานการณ์ ปรับตัวให้ไว เพราะเราเชื่อว่าในระหว่างวิกฤตเนี้ยมักมีโอกาสเสมอ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ หากมีใครสนใจหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ